ทำไรทำไรคุณตา
ก้อยหมูก้อยหมู
ก้อยหมู
อืมพี่เห็นบ่พี่
โอ้ไหนไหน
อืมนี่พี่ น่าแซ่บบ่ล่ะ
เอามือดีนะ
โอ้ยเอามือแล้วเนาะ
ปาดโทเอามือดิ
พ่อแม่ให้มาบักหานิ้วนี่ล่ะ
ปาดเป็นตาแสบแท้เอามือวะ สิบนิ้ว ขอน้อม <laughs> ให้กับก้อยหมู โอ้เป็นตาแสบเนาะเนี่ย
อืม มา
เออ
บ่แซ่บกับบ่แม่นตาก้อย
อันนี้ข้าวเช้าหรือข้าวเที่ยงนี่ตา
ข้าวเช้า
อาทิโท
มัวจะไปส่งผักมาได้ซื้อหมูสดๆมาเนี่ย
อ้าว นี่
อืม
ตาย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 
เดี๋ยวชิมมันก่อนเด้อ
ชิมก่อน เป็นตาแซ่บบ่
อืม
แซ่บเลย
แซ่บคักวะ
เอ้ยกินน้ำในเด้อ
อืม อืมแซ่บแซ่บ
เอ้ยเพื่อนเพื่อนเอ้ย
แซ่บอีหลีเว้ย
ก้อยหมูตา ปาดเป็นตาแซ่บเนาะ เป็นตาแซ่บเด้อเพื่อนเพื่อนกินน้ำกันเด้อ